สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอเล็กซ์พาเที่ยวนะคะ ตอนนี้นะอเล็กซ์อยู่ในวัดนะคะ คุณผู้ชมคงได้ยินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางพระภิกษุสงฆ์เนี่ยกำลังทำวัดเย็น ตอนนี้อเล็กซ์อยู่ที่วัดไหนล่ะคะ อยู่ที่วัดทองบางเชือกหนัง ทำไมต้องมาวัดนี้คะ ซึ่งวัดนี้นะเป็นวัดที่เก่าแก่มากที่สุด และอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ราชพฤกษ์ซอยแปดนี้เองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาก็มาได้เลยนะคะ ขับรถจากกรุงเทพมาไม่ไกล วัดนี้เนี่ย เดิมผู้สร้างนะคะ ก็จะมีประวัติของเขานิดนึง ก็จะเป็นสามพี่น้องนะซึ่งไปออกศึกกลับมาแล้วเนี่ย ออกศึกกลับมาแล้ว แล้วก็สามพี่น้องเนี่ยอยากจะชำระบาปของตัวเองนะคะ แล้วก็มาสร้างวัดคนละหนึ่งวัด วัดแรกก็คือวัดเกต วัดที่สองคือวัดสิงห์ ซึ่งตอนนี้เป็นวัดร้างไปแล้วนะคะ ไม่มีคนอยู่ และวัดณปัจจุบันที่อเล็กอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าวัดทองบางเชือกหนัง สร้างขึ้นนายทอง นามสกุลทูบทอง ตั้งชื่อตามผู้สร้างก็คือนายทองนะคะ ซึ่งด้านหลังของอเล็กเนี่ยจะเป็นอุโบสถที่เก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ แต่มาเสร็จสิ้นน่ะในรัชกาลที่สี่นะและครั้งหน้าเนี่ยอเล็กจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ วันนี้อเล็กต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย